สวัสดียามเช้าจ้า มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ดอกแดกดอกแดกดอกแดก ดอกแดกดอกแดกดอกแดก เนต้าน้อยน้อยเนต้าเนต้าน้อยน้อย สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนเลยนะจ๊ะ Hello good morning ว้าวว้าวว้าว ใช่ไหม วันนี้ไปไหนเอ่ย วันนี้จะไปไหน วันนี้อยากไปไหนครับ ฮัลโหล จ้า เอา แหมว้าว ว้าว ว้าว โอ้โหยันใหญ่เลยยันใหญ่เลย จ๋า กินนมแล้วครับ กินนมแล้วนะ ว้าว จ๋า สวัสดีวันจันทร์ด้วยจ้า จ้า สวัสดีวันจันทร์นะจ๊ะ วันนี้บางคนก็โรงเรียนปิดนะจ๊ะ บางคนก็จะไปเที่ยวนะจ๊ะ คนนี้จะไปไหนเนาะเนต้าจะไปไหนอะ เนต้าจะไปไหนจ๊ะ ไปไหนลูก โอ้โห เนต้าจ๋า สวัสดีทุกคนเลย จ้า จ้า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  โอเคจ้า สงสัยจะง่วงแล้วเลยเนี่ยตื่นมานานแล้ว โอ้โอเคโอเคโอเค ดอกแดกดอกแดก จ้า ยิ้มหวานก่อน สวัสดีทุกคนเลยจ้า ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ